แนะนำทีมลงมังกรห้วงอเวจี hard นะคะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยหรือผู้เล่นเริ่มต้น ส่วนมากเราจะมีทรัพยากรยังไม่เพียงพอที่จะปั้น monster หลายตัวสำหรับทีมในการลงมังกรทีมนี้เนี่ยค่ะ จะมี 4 ตัวด้วยกันที่ใช้ลงมังกรได้และนำไปไต่หอ เพื่ออะไรเพื่อให้ได้เดวิลมอนมาอัพ skill monster 5 ดาวแท้ เพื่อให้ได้ scroll มาเปิดเพิ่มทรัพยากรใน ID ของตัวเองค่ะ ตัวแรกแวมไพร์ไฟสามารถหาได้ที่แท่นฟิวชั่นนะคะ โดยการใช้ monster 4 ตัวนี้ฟิวกัน เพื่อให้ได้แวมไพร์ไฟ status ที่ควรเน้นช่วงแรกก็คือ cri rate 100กับ HP ค่ะ step ต่อไปก็คือสามารถทำเป็น damage ได้ก็จะช่วยให้จบเร็วขึ้น อีฟิตมืดหาได้ที่แท่นฟิวชั่นเหมือนกัน หรือถ้าใครเป็นผู้เริ่มต้นใหม่เนี่ย จะมีกิจกรรมแจก monster fusion ด้วย ไปเลือกสอยมาใช้กันได้ค่ะ status ที่ควรเน้นเริ่มต้นก็คือ HP Speed แล้วก็ cri rate 100ค่ะ เพราะว่า skill 2เขาเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายตาม HP สูงสุดของศัตรูได้ ตัวที่ 3 กิฟฟอนธาตุไฟ status ช่วงแรกที่ควรเน้นก็คือ speed HP แม่นยำ แล้วก็ cri rate เพราะว่า skill 2 ของเขาเนี่ยสร้างความเสียหายตาม Max HP ศัตรู และ skill 3 เขาก็จะช่วย slow ช่วยหักดาบ เสาขวาไม่ให้บอสได้ปีก แล้วเราก็จะจบง่ายขึ้นค่ะ ตัวที่ 4 คาวเกิลแสงสามารถหาได้ใน dungeon ลับนะคะ ก็เน้นแม่นยำ speed เยอะที่สุดแล้วก็ HP ค่ะ ตัวสุดท้ายจะใช้เป็นอินุมืดหรืออินุไฟก็ได้เป็นตัว damage นะคะ ก็เน้น Attack cri rate cri dam ถ้าสมมุติใครลงแล้ว fail ก็สามารถใส่ Artifact ที่เป็น HP เสริมเพิ่มไปได้ค่ะ เดี๋ยวลองลงกันดูนะคะ ว่า step มันจะเป็นประมาณไหน อันนี้เนี่ยต้องหมายจะให้คาวเกิลออกก่อนนะคะ แล้วก็เป็นกิฟฟอนไฟ อินุมืด อีฟิตมืด แล้วก็แวมไฟ แต่ถ้าคุณผู้ชมจะเรียงยังไงก็ได้ คือแต่แนะนำให้เอาคาวเกิลออกก่อน เสร็จแล้วจะเป็นอีฟิตมืด กิฟฟอนไฟ หรืออินุมืดออกก่อนก็ได้ แล้วก็ต้องปิดจบด้วยแวมไพร์ไฟ เพราะว่าจะได้เร่งเกจให้เพื่อนๆเนี่ยวน turn ได้เยอะขึ้นนะคะ ส่วนมาก 3 ชั้นแรกเนี่ยจะไม่มีปัญหา จะมีปัญหาที่ห้องบอสนะคะ โอกาส fail ก็จะอยู่ที่ห้องบอสซะส่วนใหญ่ เพราะว่าถ้าบอสได้ buff ปีกจากเสาขวาแล้วเนี่ย การตีของเราจะ damage ลดลง นี่ 82,000 นี่ติดตาประทับ skill 2 ของอีฟิตมืดเนี่ยก็จะช่วยลดเกจเสาขวาได้ skill 3 ของกิฟฟอนไฟเมื่อสักครู่เนี่ยก็ช่วยลดเกจเสาขวาได้ ก็จะทำให้เรา safe มากขึ้น นี่ก็จะจบทันนะคะ แต่ถ้าเมื่อกี้กิฟฟอนไฟเรา skill ไม่เต็ม มันช้ากว่านี้ หรือว่า AI มันผิดเพี้ยนไปเนี่ย เสา buff ปีก เรายังมีคาวเกิลค่ะที่จะช่วยลบปีกออก แต่พอทีเนี้ยบางทีอ่ะคาวเกิลมันลบไม่ค่อยติดถึงจะทำแม่นยำ100ก็ตามนะ ก็ยังมี fail นะคะ ต้นไผ่ก็เลย อยากให้เน้นแม่นยำที่กิฟฟอนแล้วก็แม่นยำที่อีฟิตมืดไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่า skill 2เนี่ยถ้าเขา ตีไปแล้วไม่ติด stun จะลดเกจ ลง 50% เลย เดี๋ยวเราลองดูมันน่าจะมีจังหวะที่ อีฟิตมืด skill 2แล้วก็ลดเกจเสาได้ นี่ damage หลักๆก็จะมีอีฟิตมืดกิฟฟอนไฟแล้วก็อีนุมืดนะคะ อี แวมไพร์ไฟก็สามารถอัด damage ได้แต่ถ้าช่วงแรกๆเราไม่สามารถทำได้ก็เน้น crit rate ไปก่อนอย่างน้อยๆเขาก็ติด critical แต่ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งฟาร์มได้แล้วเราก็ค่อยปรับจูน rune กันต่อค่ะ นี่คาวเกิลใช้ skill นี้ มันจะวนมาช้าเนี่ยค่ะ skill 2ไปแล้วลดเกจได้ ปึ๊บ นี่ มังกรเปล่าติดพิษ ถ้าบอสตีตอนเราติดพิษเนี่ยเราก็จะ มันจะตีแรงขึ้นเราจะตายง่ายอีฟิตมืดก็จะช่วยลบ buff ออกได้ทำให้ทีม safe ขึ้นนะคะ เป็นตัวละครที่ ปั้นแล้วสามารถลงได้ทั้งมังกร ลงได้ทั้งหอคอย normal แล้วก็ hard ประหยัดทรัพยากรช่วงแรกได้เยอะเลยถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านช่วงแรกผ่านมาอีก step หนึ่งเนี่ยถ้าเรายังทำทีมดาซิมไม่ถึงหรือทีมไวไม่ถึง rune ยังไม่ถึงเนี่ยค่ะเราก็ใช้ทีมนี้ลงไปก่อนก็ได้ เวลาเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ1นาที30วิ1นาที10วิอยู่ประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่คุณภาพ rune ด้วยถ้า rune เราดีมาก damage จ๋าๆเนี่ยก็ได้1นาทีแต่ถ้า rune กลางๆ rune ยังไม่แน่นมากก็น่าจะอยู่ประมาณ1นาที40 1นาที50วิอยู่ประมาณนี้ ใคร กำลังหาทีมลงมังกรอยู่ก็ลองนำ monster เหล่านี้ไปใช้ดูได้นะคะ เป็นตัวละครช่วงแรกที่เราปั้นแล้วอ่ะสามารถไปได้หลากหลาย content ไม่เปลืองทรัพยากรแน่นอนอย่างต้นไผ่เนี้ยใช้เดวิมอนอัพ skill อีฟิตมืดกับกิฟฟอนไฟ awake ขั้น2เลย เพราะว่า ปั้นไม่ไหว ให้น้องกินเลยแล้วเราจะได้ใช้ลง เพื่อหา rune มา อัพ ความสามารถตัวละครของเรานะคะพอมี branding กับเกาะแตกเนี่ยกิฟฟอน skill 2จาก 80,000 เป็น100,000เลยนะเยอะขึ้นเยอะเลยนี่ จบนะคะ อันนี้พอปรับมาใหม่ต้นใหม่ได้ประมาณ1นาทีมั้งโอ้1นาที3วิ เร็วสุดต้นใหม่ได้1นาทีนะคะชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเกมเมอร์ต้นไผ่ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะ